ทำไมทำไมหล่าถามแอมมะทำไมขีดสงสัยดิ เออ ถามมาตอบ
ตอบไปถือนะ
อืม
ทำไมสงสัย สงสัยหมายความว่าหัง
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
ทำไมบ่ฮู้บ่ฮู้คือตะหัง
อือก็บ่ฮู้ไง
โอ้ใช่
ทำไมถึงบ่ฮู้
ก็บ่ฮู้ไง
โอ้แสดงว่าบ่นั่นเด้อ
ถามนี่ถามจริงเนาะทำไมบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้อะ
อืมพอ
เออ แล้วเอสลาถึงยาฮู
ถามใหม่
แล้วเอสลาถึงต้องฮู้
ถามใหม่
ถามหมาย หมายคือใคร ฮะ
บ่บ่
แล้วหมายคือใคร
บ่บอกไงบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้
ไปไปถามก็ถาม ถามนายสาวก็หมายหมายคือใคร หมายหมายคือใคร
อืมนี่สาวบอสแล้ว แต่ว่าทับทิมบอกครูเอง
อืมในสาวบอแล้วคืนเนาะคืนในสาวบอเนาะ
หมายคือใครอะถามเบิ้งอะหานายสาวอธิบายให้ฟัง
หมายหมายก็คือว่าคนเราที่เขาเห็นเสแต่เขาบ่ฮู้จักเขาก็ว่าหมาย
สมัย
ที่เขาฮู้เขาก็ว่าเออผู้นี้ผู้นั้นเขาบ่ฮู้เขาก็ว่าหมายสมัยไอ้เช่น
สมัยเอาอ่อยมาแล้ว เออเบาล่างแอกคือ
บ่ร่างบ่กินเนาะมันบ่หวาน มันชอบกินหวาน
โอ้ อันนี้หวานเจี๊ยบเลยหวานแข็มกอ
อืมร่างยังว่าบ่หวานมันสิไปว่าหวานนี่.